สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำโปรแกรมตัดต่อวิดีโอบนคอมพิวเตอร์นะฮะซึ่ง เท่าที่เข้ามาดูตอนนี้ราคามันถูกมากเลย แล้วก็เป็นของแท้ด้วย ซึ่งผมใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอบน คอมพิวเตอร์ก็คือใช้ผ่าน Steam ครับ ซึ่งเราสามารถโหลด Steam มาบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็โหลดโปรแกรมบน Steam มาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ซึ่ง Steam เนี่ยหลายๆคนก็จะใช้พวก เล่นเกมอะไรแบบนี้ครับ ก็คือ Steam เนี่ยเข้าไปที่เว็บ Steam นะครับ แล้วก็เข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าจอนะ มาแล้ว ตอนนี้จะอยู่ที่หน้าต่อหน้าจอ Steam นะครับ หน้าจอ Steam เนี่ย Steam เป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งซึ่งติดตั้งบน Windows ได้นะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปตรงนี้เนี่ย เราจะเข้าไปที่โหมดนี้ครับ ซอฟต์แวร์เราก็เข้าไปที่ Video Production นะครับ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมีโปรแกรมต่างๆที่มาแนะนำนะ ดูราคาก็อยู่ประมาณหลักร้อย ตัวนี้คือผมใช้นะครับ ผมใช้ตอนนี้ ตอนนี้ใช้เป็นเวอร์ชันสิบสาม อยู่ แต่ว่าอันเนี้ยลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือ Movie Studio สิบเจ็ด Platinum เนี่ย เหลือ เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ จากราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าซื้อมากๆสำหรับ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอตัวนี้เลย เพราะว่าผมใช้ Movie Studio Platinum เนี่ย ตัดต่อมาตั้งแต่เวอร์ชันสิบสาม แล้ว อันนี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Movie Studio สิบเจ็ด นะครับ มันจะมีหลายเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเอาตัว Movie Studio สิบเจ็ด Platinum ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน นะ อันนี้ก็จะมีหลากหลาย โปรแกรมให้เราใช้นะครับ ก็จะเป็นพวกโปรแกรมที่เป็น Filmmaker อย่างตัวนี้นะครับ Movavi เนี่ยผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ จะเป็น Video Suite ซึ่งราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ บาทเอง นะ ก็คือวันนี้เราจะได้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอบนคอมพิวเตอร์ราคาหลักร้อยครับ ก็คือไม่ถึงพันเลย ตอนนี้มันลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคามันถือว่าถูกมากๆนะครับ แล้วก็ มี Movavi Video Editor Plus นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ตัดต่อวิดีโอเหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถูกมากครับ ปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้มัน สามร้อยเก้าสิบห้า บาท โอ้โห ถูกจริง ถูกจริงนะครับ แล้วก็จะมีพวกเกมต่างๆนะครับ ซึ่งในโหมดของ Video Production พวกนี้ก็จะมี โปรแกรมต่างๆให้เราได้เลือกใช้นะครับ จะมีตัวนี้ด้วยนะ Vegas Pro นะครับ Edit สิบหก นะครับจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย อ่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยิน Vegas นะครับ อ่าตัวนี้ Vegas อย่างเงี้ย ตอนนี้มันไปอยู่ของอยู่กับ Magic Software ละ อ่ะซึ่งอันเนี้ยก็ หกพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ไม่ได้ลดราคา แต่ถือว่าถูกไหมก็ถือว่าถูก ในมุมที่โปรแกรมตัดต่อวิดีโออื่นๆ อาจจะมีราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีโปรแกรมที่ใช้ในการตัด จัดการเรื่องเสียงนะครับ ตัดต่อเสียงเนี่ย Sound Forge ครับ Audio Studio สิบสี่ ตัวนี้จะเหลือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ถูก เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น พวก Cinematic Set นะครับ ที่เราดาวน์โหลดเนี่ย ก็จะ สี่ร้อยสี่สิบ บาท อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นของ CyberLink นะครับ ซึ่งสามารถที่ตัดต่อวิดีโอได้เหมือนกันก็คือ Action Director สาม ตัวนี้เนี่ยสามารถตัดต่อตัดตัดต่อวิดีโอได้เช่นกัน ซึ่ง จะมีราคาที่ พันสอง พันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ถือว่าพันต้นๆก็ถือว่าถูกเหมือนกัน ทีนี้จริงๆอยู่ที่ว่าแต่ละคน ใช้โปรแกรมไหนแล้วถนัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเริ่มต้นเนี่ย หลักร้อยเนี่ย ตอนนี้ก็จะมี Vegas Pro Edit สิบสี่ นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Movie Studio Platinum สิบเจ็ด นะครับ ที่อยู่ เก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทจุดห้าศูนย์ แล้วก็มี เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็เป็น Movie Studio สิบเจ็ด ตัวนี้ พันสี่ร้อย นะครับ เข้ามาดูตัวนี้ดีกว่า เข้ามาดูข้างในนะครับ นี่ ตัวนี้เขาจะเป็น Vegas Movie Studio สิบเจ็ด Platinum Steam Edition นะครับ อ่ะ ชื่อยาวนิดนึง Steam Edition ก็คือเรามาเปิดบน Steam ครับ คือโปรแกรมเนี้ยมันต้องการการล็อกอิน Steam นะครับ ซึ่งสามารถที่จะกดซื้อได้นะครับ ให้ดูนะฮะ อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นตัว Steam แต่ว่าถ้าเกิดจะบวก Sound Forge ด้วยเนี่ย ตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด บาทจุดหกแปด เออ อันนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็ จะมีตัว bundle นะครับ bundle ก็ตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก อ่า ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็นี่ interface นี่ ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน Polish นะครับ นี่ ก็จะมีให้เราเลือก แล้วก็ดูอ่า require agreement ของอ่า third party นะครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เวลาเราเข้ามาดูเนี่ย เราจะมาดูว่า อ่า โปรแกรมที่เราใช้งานนะครับ อย่างอันนี้ ผมจะเข้ามาดูโหมดของ Video Production นี่แหละ นะครับ อ่า ก็อันนี้ก็จะมีให้เราเลือก หลายอย่างเลย นะฮะ ถ้ามาดูอันดับเนี่ย อันนี้คือ Top Seller นะครับ แล้วก็จะมี อ่า อันนี้ Top Seller ก็จะมีตัวนี้แหละ Vegas สิบสี่ Edit Steam Edition นะครับ อยู่ที่ แปดร้อยสิบสอง บาท เฮ้ย ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดร้อยสิบสอง บาทจาก สามพันสองร้อยห้าสิบ โอ้โห ตัวนี้น่าซื้อนะครับ ใครสนใจลองดูแล้วกันนะครับ มีหลายโปรแกรมเลยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วถ้าถ้าเราตัดต่อวิดีโอเป็นแล้วเนี่ย โปรแกรมอื่นๆที่เราจะเลือกเราเลือกได้ตามที่เราสะดวกเลยครับ ลองดูแล้วกันผมว่ามันน่าสนใจมากๆ แล้วก็ เป็นโปรแกรมที่เราใช้งานง่ายนะครับ ส่วน Movavi ก็น่าสนใจนะครับ ลองลองดูแล้วกัน การจ่ายเงินซื้อพวกนี้ซื้อทีเดียวจบครับ ไม่ต้องมีค่ารายเดือนนะครับ สะดวกกว่าเยอะเลย ก่อนหน้านี้แรกๆผมตัดวิดีโอผมใช้ตัว Camtasia จ่ายเป็นรายเดือนนะครับ แต่ว่าโปรแกรมพวกนี้ถ้าเป็นช่วงลดราคาแล้วเนี่ย มันจะลด แป๊บเดียว นะครับ ลองรีบซื้อแล้วกันนะครับ เวลามีไม่เยอะ ลองเลือกดู นะครับ แล้วก็ถือว่า เออ มัน มัน มันคุ้มค่ากับการซื้ออ่ะ มันซื้อซื้อไปเถอะนะครับ ของแท้ราคาหลักร้อย นะครับ ช่วงที่ลดราคาก็รีบซื้อนะครับ ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้ว ถ้าเราได้ทำวิดีโอนะครับ นะ โอเค แล้วก็ มาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ กับ การซื้อโปรแกรมบน Steam นะครับ ถูกมากๆเลยครับ สวัสดีครับ